ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉัน
อ้าวเฮ้ย แทนว่าไง หน้าซีดๆนะเป็นไรวะเนี่ย
แม่งก็ดูดิ อ่านหนังสือตั้งแต่เมื่อคืน งานก็เยอะโอ้ยแม่งยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย ง่วงง่วงหิวหิว
โอ้ยบนบนบนอ่านี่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  นม อ่ะไปดื่ม
นม นี่มึงพกนมด้วยเหรอ
I go by the name of C L twenty-one. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine.
You better ring the alarm. We're twenty-one.
Coming, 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 다른 세상으로 지겹기만 한 고민은 이제 등을 지고 라라라라 가시 없는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록 Now let's 춤을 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 춰 you wanna get down 보다 큰 꿈을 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 꿔 세상은 내 맘대로 다 할 수 있기에 큰 자유를 위해.
เอ้ยลุกเร็วอะไรแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยดิ แม่งชวนมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน แล้วเย็นนี้จะไปแดกเหล้ายังไงเนี่ย
เอ้าปิดดงไปแดกเราทำไมอะ นี่ นมเอาไปดื่ม
นมอีกแล้ว
เฮ้ยคำแทนเป็นยังไงล่ะ เรียนหนักเที่ยวเยอะ ไม่สบายเบอร์ดี
เออดิ เหนื่อย อยากกินเบียร์สักลัง
ไอ้บ้า ไม่สบายใครให้กินเบียร์อันนี้นี่นี่นี่กับข้าวนะทำมาฝากอ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นม กินด้วยนะจะได้แข็งแรง
อืม กูกินนมที่มึงให้ทุกวันอะไม่เห็นนมกูจะโตขึ้นเลย
อะไร ไอ้บ้า เขาไม่ได้กินให้อกอึม เขากินให้ร่างกายแข็งแรง
อ้าวเหรอ
อืม ไปเรียนก่อนนะ เดี๋ยวจะสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
มึงให้กูกินนมทุกวันทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่เคยได้ยินหรือไง รักใครให้ดื่มนมไง ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย เป็นไรอะหน้าตาเศร้าหมอง
เมื่อกี้กูเห็นพี่เขาไปกับผู้หญิงคนอื่นมาว่ะมึง
ฮะ อะไรนะ แม่งทำงี้ได้ไงวะ ไม่เป็นไร เอานี่ไปดื่ม
ฮะ อันเนี้ยนะ กูอกหักกูไม่ได้ขาดแคลเซียม
ก็ใช่ไง มึงไม่ได้ขาดแคลเซียม แค่ขาดคนดีเยี่ยมไว้คอยดูแล เอาหน่าแดกๆไปเหอะ ไหนมึงบอกเองไง ว่ารักใครให้ดื่มนม
เฮ้ย
โอ้ยไปดีกว่า ไรกับหมายลูก
เดี๋ยว
ไรของมึง
กูไม่กิน
ทำไมต้องไม่กินด้วย
ถ้ามึงไม่กินด้วย
ดีมาก
กูลังนะ
ดื่มนมกันเถอะ มาดื่มเยอะๆดื่มนมกันเถอะ รับรองแข็งแรง ดื่มนมกันเถอะ มาดื่มเยอะๆดื่มนมกันเถอะ รับรองแข็งแรง